ตอนนี้จบแบบสวยจริงไหมคือผมดูข่าวแล้วเขาบอกว่าอธิบดีเนี่ยลงไปคุยกับจอนนี่คุยกับชาวบ้านแล้ว ที่อุบลสิรินธร แล้วก็มีแล้วก็เสร็จแล้วอธิบดีแล้วก็ชาวบ้านกำลังหาทางออก
คุณผู้ชมครับล่าสุดอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับเดินทางลงพื้นที่ไปพบปะกับจอนนี่มือปราบนะครับจากกรณีที่มีประเด็นข้อพิพาทเรื่องรีสอร์ทของคุณจอนนี่นะครับนอกจากนี้ยังมีโอกาสพบปะหารือกับชาวบ้านซึ่งก็หวั่นใจนะครับว่ากลัวว่าจะถูกดำเนินคดีในลักษณะเดียวกับจอนนี่หรือไม่นะครับหลังจากนั้นก็มีการทำความเข้าใจกันนะครับโดยหลักการที่คุณจอนนี่สื่อสารออกมาก็คือว่าจะหาทางออกร่วมกันอ่าอันนี้หลักก่อนนะอันนี้คือหลักของการหาทางออกร่วมกันนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้ ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ตั้งต้นก็คือว่า นิคมนะครับเขาไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณจอนนี่ที่ตำรวจป่าไม้หรือว่าตำรวจปตส ในลักษณะเป็นคดีของการบุกรุกป่าเลยนะนะส่วนจะผิดจะถูกอย่างไรก็ไปว่ากันที่ชั้นศาลนะครับคือเคสของคุณจอนนี่กับชาวบ้านเนี่ยอันนี้พูดไปถึงชาวบ้านนะครับเพราะชาวบ้านกังวลก็ต้องแยกแยะออกจากกันให้ขาดก่อนนะครับชาวบ้านเนี่ยเข้าไปทำกินไม่มีเอกสารสิทธิ์เข้าไปทำกินในลักษณะของการเกษตรกรรมปศุสัตว์ซึ่งที่ผ่านมาภาครัฐเนี่ยไม่ได้ไม่ค่อยจะ คือพยายามจะหาทางออกให้กับชาวบ้านกลุ่มนี้อยู่แล้วแต่ขอเลยว่าอย่าเอาไปซื้อเอาไปขายแต่เคสของคุณจอนนี่เนี่ยมีการซื้อขายที่ดินกันเกิดขึ้นนะครับนะมูลค่าตามที่คุณจอนนี่ไปพูดในรายการโทรทัศน์เนี่ยก็เป็นหลักล้านนะครับมีการซื้อขายที่ดินกันเกิดขึ้นแล้วก็เอามาทำผลประโยชน์ในเชิงธุรกิจเป็นรีสอร์ทเพราะฉะนั้นเคสของคุณจอนนี่กับชาวบ้านเนี่ยมันจะมีลักษณะของรูปแบบปัญหาเนี่ยที่ไม่เหมือนกันอย่าว่าแต่ต่างจังหวัดเลยนะครับที่มีปัญหาแบบนี้เยอะท่านอธิบดีก็บอกเอาไว้แล้วนะครับที่ กรุงเทพเนี่ยเอาเอากรุงเทพเนี่ยผมลงพื้นที่ไปทำข่าวในพื้นที่ชุมชนแออัดก็เยอะนะครับที่ชาวบ้านเข้าไปครอบครองที่ดินของรัฐ ที่ในกรุงเทพนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับมูลค่าเนี่ยโอ้โหมหาศาลใจกลางเมืองอะ มหาศาลกว่าที่จังหวัดอุบลราชธานีเยอะแต่ก็ยังหาทางออกกันไม่ได้เลยนะครับก็ใช้วิธีการแก้ไขปัญหาแบบอลุ่มอร่วยกันไปไม่ได้บังคับใช้กฎหมายแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่มีข้อแม้นะว่าไม่ใช่ว่าเข้าไปครอบครองในกรุงเทพแล้วเนี่ยเอาไปขายไปซื้อต่อกันโอ้โหอันนั้นในมูลค่าเป็นร้อยเป็นพันล้านเลยนะครับไม่ได้อย่างเด็ดขาดนะก็จะถูกดำเนินคดีนะครับเพราะฉะนั้นกลับมาที่คุณจอห์นนี่นะครับก็ต้องรอติดตามดูนะครับว่าผลของการดำเนินคดีนั้นจะออกมาเป็นอย่างไรซึ่งในส่วนของพื้นที่นิคมเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยในย่านนั้นเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคุณผู้ชมก็คือที่ที่นิคมเขาจัดสรรให้กับชาวบ้านอยู่ในการดูแลของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะเป็นที่ของนิคมนะอันนั้นก็จะจัดสรรให้ชาวบ้านถ้าใครไม่มีเอกสารในส่วนนี้ก็น่าจะเป็นที่ป่านะครับ น่าจะเป็นที่ป่าเพราะนั้นถ้ามีเอกสารก็เป็นที่นิคมจัดสรรให้ทำกินเท่านั้นนะ ไม่ได้จัดสรรให้เอาไปขายต่อไม่ได้เอาไปทำธุรกิจนะครับและถ้าไม่ไม่ไม่ถูกระบุว่าเป็นที่นิคมอันนี้หนักกว่าเดิมเลยนะครับเพราะมันจะเป็นที่ป่า นะถ้าไม่มีเอกสารเนี่ยแต่ก็ต้องย้ำนะว่าเจตนารมณ์ของท่านอธิบดีกับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเขาพยายามจะ ดูแลสภาพปัญหากับชาวบ้านกันออกมาส่วนหนึ่งนะแต่สำหรับกลุ่มที่ไปซื้อขายกันเนี่ยแล้วก็ไปทำประกอบทางธุรกิจมูลค่าหลายล้านบาท ยี่สิบสามสิบ ล้านเนี่ยอันนี้ก็จำแนกออกมาเป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งก็ต้องมีการแจ้งให้ทราบซึ่งในในข้อมูลของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเขาบอกว่าเขาแจ้งให้คุณจอห์นนี่ทราบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว นะครับแต่ก็มันก็ยืดเยื้อมาถึงปัจจุบันนี้ก็ไม่รู้ว่ายืดเยื้อมาเพราะอะไรเพราะไม่ยอมออก นะหรือไม่ยอมปฏิบัติตามกฎหมายหรือ หรือเขาก็ยืนยันในสิทธิ์ของเขาว่าเขาดำเนินการมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายจนกระทั่งคุณจอห์นนี่มาวิพากษ์วิจารณ์นายกนะอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับก็เลยนำไปสู่การดำเนินคดีการดำเนินคดีที่เกิดขึ้นก็แจ้งเลยนะครับว่าข้อหาบุกรุกป่าเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นข้อหาบุกรุกป่าแล้วเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของคุณจอห์นนี่แหละครับที่จะต้องไปชี้แจงนะครับเพราะว่าการครอบครองป่าแล้วก็ไปทำผลประโยชน์ในเชิงธุรกิจเนี่ยก็อย่างที่ทนายรณรงค์บอกเอาไว้ว่ามันมีโอกาสและมีความสุ่มเสี่ยงนะที่จะไปเข้าในข้อกฎหมายอีกตัวหนึ่งก็คือพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินด้วยหรือไม่ นะก็เป็นสิ่งที่โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่นะครับที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศกำลังติดตามแล้วก็เรียกร้องให้มีการบังคับใช้กฎหมายในลักษณะเดียวกันนี้เนี่ยทั่วทุกหัวระแหงอย่างเป็นมาตรฐานเดียวกันแต่ก่อนอื่นผมต้องย้ำเจตนารมณ์ของเจ้าหน้าที่รัฐว่าพยายามจะไกล่เกลี่ยหาทางออกกับชาวบ้านอยู่แล้วนะครับที่ทำมาหากินเป็นเกษตรกรรมเป็นปศุสัตว์อย่างกรุงเทพเป็นไงที่ผมบอกอ่ะอันนั้นที่เป็นร้อยล้านพันล้านเลยนะที่เข้ามาครอบครองเอาไว้อะนะแต่ก็พยายามไกล่เกลี่ยกันแต่สำหรับการเอาไปทำการค้าขายในเชิงพาณิชย์เนี่ยอันนี้ก็ต้องย้ำมันก่อนว่าเป็นเรื่องที่อาจจะต้องถูกดำเนินคดีในข้อกล่าวหาที่รุนแรงซึ่งกรณีของจอห์นนี่กับชาวบ้านนั้นเป็นคนละแบบกันครับ
เรื่องจอนนี่จบแบบสวยจริงไหมคือผมดูข่าวนะเขาบอกว่าอธิบดีเนี่ยลงไปคุยกับจอนนี่คุยกับชาวบ้านแล้ว ที่อุบลสิรินธร แล้วก็มีแล้วก็เสร็จแล้วอธิบดีแล้วก็ชาวบ้านกำลังหาทางออก นะครับก็คือตอนนี้ก็ยังไม่มีการดำเนินการอะไรก็คือพูดง่ายหาทางออก คราวนี้การหาทางออกเนี่ยเรื่องจอนนี่เนี่ยกับชาวบ้านเนี่ยเรื่องรีสอร์ทเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องการบุกรุกเรื่อง เอ่อการใช้ประโยชน์ในที่นิคมสร้างสร้างตนเองเนี่ยอธิบดีก็บอกแล้วตอนนี้ไปไปปลูกอยู่ในที่ซึ่งเป็นเขตที่กันไว้เป็นเขตป่า เพราะฉะนั้นทางออกมีทางเดียวก็คือว่าก็ต้องไปเสนอคณะกรรมการของการนิคมว่าไอ้ตรงนี้มันเคยเป็นป่าก็จริงอยู่นะแต่ปัจจุบันมันเป็นป่าเสื่อมโทรมแล้วชาวบ้านเนี่ยบุกรุกเข้ามานานแล้ว ดังนั้นก็อาจจะไปออกนคหนึ่งออกนคสามให้กับจอนนี่หรือชาวบ้านก็ได้และหลังจากนั้นก็ออกโฉนดอันนี้ก็ต้องไปดูในอนาคต นะครับว่าจะทำได้ไหมถ้าทำได้ก็ทุกคนก็ไม่ต้องติดคุก นะครับนะเรานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรื่องของจอนนี่มันก็ ถ้าพูดง่ายอธิบดีอะไรกรมไอ้พัฒนาอะไรเขาเนี่ยสังคมอะไรเนี่ย เรียกยากอย่างว่ากรมอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะอืมเดี๋ยวดูเนี่ยนะอืม อธิบดีกรมพัฒนาสังคมใช่ไหมเดี๋ยวดู นะ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการอืมนะกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการท่านอธิบดีเนี่ยดูข่าวนะ นะครับก็คือว่าไปคุยกับจอนนี่ไปคุยกับชาวบ้านนะหาทางออกว่าตรงนั้นเป็นป่าเสื่อมโทรมแล้วถึงแม้จะบุกรุกจะผิดกฎหมายหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย หาทางออกช่วยเหลือชาวบ้านได้ไหมเพราะชาวบ้านไม่มีที่ทำกิน รวมทั้งก็จอนนี่ก็จะได้ประโยชน์ไปด้วย นะครับนะครับแล้วก็ นะครับแล้วก็อ่าอะไรรีสอร์ทอาจจะไม่ต้องไปละไปทุบทิ้ง ด้านหนึ่งก็เห็นใจจอนนี่นะแต่ก็ฝากจอนนี่นะครับว่าคุณรวยคุณอะไรต่างเวลาคุณซื้อที่ซื้อทางเนี่ยคุณอย่าไปซื้อที่ประเภทไม่มีโฉนด เพราะคุณก็เป็นตำรวจเก่าอะคุณจะแล้วคุณก็บอกว่าคุณไม่โง่ด้วยเพราะฉะนั้นคุณก็อย่าไปซื้อที่ประเภทแบบนี้มันเสี่ยง รวยแล้วก็ซื้อที่ดินมีโฉนดอย่างพี่เดย์เนี่ยเวลาจะซื้อบ้านซื้อช่องก็ต้องซื้อมีโฉนดเพราะฉะนั้นก็ฝากคุณจอนนี่นะครับเป็นคนดังมันก็ดีอย่างหนึ่ง นะครับนะเวลาพูดอะไรก็เสียงดังไม่ได้รับความเป็นธรรมก็โบ๊ะบะโบ๊ะบะเดี๋ยวก็อธิบดีก็ลงไปหาถึงบ้าน แต่ถ้าเป็นชาวบ้านตาดำๆมีปัญหาเรื่องบุกรุกที่เนี่ย อธิบดีจะนั่งเครื่องบินไปหาถึงบ้านไหม นะครับพี่น้องประชาชนแต่นี่เป็นจอนนี่เขาเป็นคนดังมีผู้ติดตามห้าล้านหกล้าน นะพอเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมก็โบ๊ะบะโบ๊ะบะออกมาอะไรต่างๆนะอธิบดีไปถึงบ้าน แต่ถ้าชาวบ้านตาดำๆไปไหมนะ นะครับแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร เลือกปฏิบัติหรือไม่พี่น้องประชาชนก็ไปคิดดูว่า ก็เหมือนกับการจับไอ้พวกมิจฉาชีพทั้งหลายเนี่ย ไอ้คนนี้ก็เป็นนางงาม นะครับไอ้คนนี้ก็เป็นบริษัทใหญ่ของญี่ปุ่นอีกคนนึงก็คือชาลอตโดนโกงไปสามล้านสี่ล้านพอเป็นข่าวออกรายการดังๆปุ๊บ ออกรายการปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บวันสองวันจับได้ได้เงินคืนอะไรเงี้ย พี่น้องประชาชนเขาก็อยากไปฝากไปยังท่านผู้บัญชาการไซเบอร์ไซเบอร์อาจว่าเนี่ยเวลาคนยากคนจนชาวบ้านเนี่ยโดนโกงมิจฉาชีพอยากให้มันรวดเร็วเหมือนกับบริษัทญี่ปุ่นโดนโกงสองสามร้อยล้าน อยากจะให้เหมือนกับชาลอต มิดกงมิดแกนอ่ะโอ้โหปุ๊บโบ๊ะบะโบ๊ะบะมีข่าวเช้าบ่ายเบยออกรายการเอาวันรุ่งขึ้นจับคนร้ายนะยึดเงินส่งคืนอะไรต่าง เขาอยากจะให้ท่านผู้บัญชาการทำให้มันรวดเร็วแบบนั้นได้ไหม นะครับนะท่านผู้บัญชาการก็เป็นคนเก่งก็ฝากท่านผู้บัญชาการด้วย นะครับอืมนะครับเข้าใจนะ อืมนะครับก็ฝากเรื่องการอะไรต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าต้องคนดังต้องอินฟูแต่คนดังพูดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะนะครับมันจะกลายเป็นว่าการทำงานของตำรวจข้าราชการนักการเมืองขับเคลื่อนด้วยการด่าถ้ามีใครมาด่ามีอินฟูมีนักข่าวไปขู่ถึงจะทำจริงไหมครับพี่น้องครับพี่เดพูดถูกไหม นะครับนี่ก็ให้ความรู้กันนะใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความก็สอบถามได้สอบถามก็ได้ทุกเรื่อง นะครับสอบถามเลยครับ อืม